สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่7-Eleven เท่านั้น
แม่รู้สึกยังไงพรรคร่วมรับประทานอาหาร ก็เขาต้องการสร้างภาพ ว่ารัฐบาลมันยังแข็งปึ๊ก ก็ไม่เห็นมีที่อะไรอะร้องเพลงกันแดกข้าวกันประชาชนเดือดร้อนเคยคิดจะแก้ปัญหาไหม แม่รู้สึกยังไงพรรคร่วมรับประทานอาหาร ก็เขาต้องการสร้างภาพ ว่ารัฐบาลมันยังแข็งปึ๊ก ก็ไม่เห็นมีที่อะไรอะร้องเพลงกันแดกข้าวกันประชาชนเดือดร้อนเคยคิดจะแก้ปัญหาไหม ก็เห็นไหมน่าลูกบรรหารจะไปร้องเพลงอนุทินร้องเพลงอุ๊งอิ๊งร้องเพลง ภูมิธรรมก็ไปร้องเพลงอะ แล้วมีประโยชน์อะไรกับประชาชนไม่มี พวกมันรวยจะตายหามีความสุขมีอำนาจอยู่ในมือโกงกินเจ็ดชั่วโคตรจะแดกไม่หมด แต่คนไทยตอนนี้ลำบากมากกันทั้งประเทศขายของไม่ได้ ขายของไม่ได้คนปิดโรงงานปิดร้านเจ๊งกันหมดปลดคนงาน รู้หรือเปล่ามันซึมถึงรากหญ้าสมัยปี 40 น่ะมันเจ๊งเฉพาะไอ้พวกที่ล้มบนฟูกเพราะพวกนั้นน่ะพวกที่ใหญ่ๆไปกู้เงินจากต่างประเทศไง กู้ต่างประเทศดอกเบี้ยถูกกว่าในไทยแล้วพอเสร็จแล้วตอนนั้นน่ะ ไอ้ชวลิตเป็นนายก ไอ้ทักษิณเนี่ยมันก็เป็นรองนายก แล้วมันรู้ไงว่าจะ เงินดอลลาร์เนี่ยมันจะขึ้นเป็น50กว่าบาทไอ้ทักษิณก็ไประดมพรรคพวกเลย ซื้อดอลลาร์ไง ตอนนั้นมันดอลหนึ่ง25 บาท ระดมกัน เป็นแสนล้านเลย แล้วเสร็จแล้วดอลลาร์ปล่อยดอลลาร์ลอยตัวจาก ดอลหนึ่งได้25 บาทกลายเป็นดอลหนึ่ง52 บาท กำไร27 บาท ทักษิณรวย เป็นแสนล้านจากการเก็งกำไรค่าดอลลาร์ที่ไอ้ชวลิตยงใจยุทธเป็นนายกแล้วมันเป็นรองนายก แต่ตอนนั้นที่ล้มอ่ะคือพวก ที่รวยๆอ่ะ ชั้นบนไงที่รวยๆที่ไปกู้เงินจากต่างประเทศไง แต่คราวนี้ไอ้พวกรวยๆพวกนี้มันไม่ล้มนะ แต่รากหญ้าอย่างพวกเราอ่ะล้มกันหมด มันซึมบ่อนไส้เพราะอะไรเพราะว่าความเหี้ยของไอ้ประยุทธ์สมัยเป็นรัฐบาลมา10 ปีไปเชื่อเจ้าสัว แก้กฎหมายให้คนต่างด้าวเนี่ย ทุกประเทศอ่ะเข้ามาซื้อที่ดินในประเทศไทยตรงไหนก็ได้เปิดแค่จดทะเบียนบริษัทว่ามีทุนจดทะเบียน40 ล้านไม่ได้เอาเงินให้รัฐบาล40 ล้านนะแค่ไปจดแล้วมีเงินฝากในบัญชีไปโชว์อ่ะ แค่นั้นเองแล้วก็เอาเงินไปทำอะไรก็ได้ซื้อที่ดินตรงไหนก็ได้ แล้วก็ไม่มีการกีดกันการค้าไปเป็นการค้าเสรีให้ทุกประเทศเอาของเข้ามาขายไม่ต้องเสียภาษี